New Chev ปี สองพันสิบเก้า นะคะ วันนี้จัดให้หนึ่งคันเป็นสีขาวนะ รถเข้ามาใหม่นะ คันนี้ราคาเงินสด สามแสนสามหมื่น ลูกค้ามีกำลังซื้อซื้อสดได้เลยเนาะ ซื้อผ่อนได้โปรเหมือนเดิม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นาน หนึ่ง ปี ราคาตลอดสัญญาคันนี้ ห้าพันสามร้อย นะคะ สีขาวนะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมตัว แอล ที นะ พร้อมไฟตัดหมอกหนึ่งคู่นะคะ คันนี้ไมล์ก็อยู่ประมาณ หลักหมื่นนะ ยังไม่ขึ้นหลักแสนนะ <laughs> คันนี้เป็นล้อ อาร์ พี เอฟ วัน นะคะ แล้วก็ตัว แอล ที จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกปรับข้างด้วยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยทั้งคันนะ ประตูมองข้าง ไมล์เก้าหมื่นสี่นะจ๊ะ กุญแจรีโมท หน้าจอเจ็ดนิ้วเชื่อมบลูทูธได้ แอร์ manual เกียร์ดูแลแม็กหก speed นะ แอร์แบ็กฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเป็นเบาะผ้ารอบคัน แคปเปิดได้บล็อกแม่แรงไม่มีหาใส่ให้ทุกคันนะคะ อ่ะ คันนี้ก็ไม่มี liner นะ มีปลายท่อไทเทนะคะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะ สำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากได้กระบะผ่อนถูกเนาะ ตอนนี้ก็มีเชฟนะคะ ถูกที่สุดในเต็นท์แล้ว เบอร์โทรลิงก์ไลน์ด้านล่าง กดแสดงเพิ่มเติม เลือกทักเลือกโทรไม่ได้ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งได้ถึงบ้านจ้ะ